พิธีเปิดงานสุดยอดของดี อีสานออนซอน at ร้อยแก่นสารสิน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นายสิริพงษ์วิวัฒน์เกษมชัย พาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงาน นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน งานสุดยอดของดีอีสานออนซอน at ร้อยแก่นสารสินธุ์จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพิ่มช่องทางการจำหน่ายภายในประเทศและสนับสนุนสินค้าภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นของ สี่ จังหวัดร้อยแก่นสารสิน ภายในงานพบกับสินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี พรีเมียมของกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินที่ยกขบวนมาให้ซื้อกว่า หกสิบ ร้านค้า ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมและในพิธีเปิดพบกับเชฟจากัว Top Chef Thailand สอง มาสาธิตการทำอาหารอีสานฟิวชั่น ร่วมซื้อสินค้านาทีทอง ในราคาพิเศษในระบบออนไลน์ พบศิลปินชื่อดังในเพจของการจัดงานทุกวัน ภายในงานมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดขอนแก่น สร้างความมั่นใจสบายใจให้กับผู้ที่จับจ่ายใช้สอย เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมซื้อสินค้าในงานสุดยอดของดี อีสานออนซอน at ร้อยแก่นสารสิน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
ผมนายทรงพลใจกริ่มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นี่มาเอ่อเปิดงานอีสานออนซอนสุดยอดของดีของเอ่อกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนกลางนะครับก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับซึ่งกลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยได้นำเอาบรรดาผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยซึ่งมีค่อนข้างมากมายแล้วก็หลากหลายนะมาร่วมกันออกร้านนะครับในวันนี้เรามาโชว์ทั้งในเรื่องของเอ่อ ผ้านะครับซึ่งในกลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยเป็นสุดยอดผ้าผ้าของประเทศและผ้าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมนะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับแล้วก็สวยงามทั้งนั้นเลยเรามีในเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นเครื่องประดับนะครับอย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินต่างๆเนี่ยมี ผู้ประกอบการเนี่ยรวมๆกันแล้วทั้งสี่จังหวัดนี้มาร่วมในงานนี้ถึง หกเจ็ดสิบ ร้านด้วยกันนะครับซึ่งก็ จะมี การจัดงานในครั้งนี้เจ็ดวันด้วยกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเจ็ดวันด้วยกัน ก็ฝากบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับใน กลุ่มจังหวัดของเราแล้วก็จากจังหวัดอื่นๆนะครับก็ งานนี้เป็นสุดยอดของดีของกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินของเราที่จะได้นำมาโชว์ให้กับ นำมาขายให้กับพี่น้องประชาชนนอกจากเรื่องของ สินค้าแล้วเนี่ยเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเราก็มีการนำมาโชว์นำมาแสดงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับณขณะนี้ สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย คลี่คลายลงนะครับ ก็ เราสามารถที่จะจัดงานได้แต่ก็ยังอยู่ใน ข้อกำหนดนะครับหรือว่า แนวทางในการปฏิบัติของทางสาธารณสุขอยู่อย่างเคร่งครัดนะครับก็ขอให้ผู้ที่มาเที่ยวชมงานเนี่ยได้โปรดนะครับปฏิบัติตามแนวทางที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้นะครับในเรื่องของการ ป้องกัน การติดเชื้ออย่างเคร่งครัดด้วยก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยของบรรดาผู้มาเที่ยวชมงานนะครับและก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายเราต้องการที่จะ โชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆในพื้นที่ของเราเนี่ยเพื่อเป็นการ เริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่จะ เปิดบ้านเปิดเมืองนะครับต้อนรับ การเปิดประเทศของรัฐบาลนะครับในช่วงปลายปีนี้รัฐบาลเปิดประเทศกลุ่มจังหวัดของเราก็จะเปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อที่จะต้อนรับ การ ดำเนินชีวิตนะครับใน วิถีใหม่เรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดของเรานะครับงานนี้เป็นงานหนึ่งที่เราต้องการที่จะโชว์ให้ให้กับ ประชาชนทั่วไปได้ทราบว่ากลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินเนี่ยเรามีดีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่นำมาโชว์เนี่ยเป็นเพียงเรื่องของ เครื่องประดับนะครับผ้าแพรพันต่างๆนะครับหรือว่าของกินของใช้แต่ใน ที่อยู่ที่จังหวัดของพวกเราเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเอ่ยเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเอ่ยนะครับวัดวาอาราม หรือว่าเรื่องเอ่อของเอ่อ กิจกรรมต่างๆที่เราต้องการที่จะโชว์นะครับมีงานต่างๆในพื้นที่มากมายนะครับซึ่งเราจะได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปก็หวังว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย สถานการณ์นะครับในพื้นที่บ้านเราน่าจะดีขึ้นแล้วเราก็จะได้ รองรับนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ ก็คงจะนำเรียนพวกเราทราบในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ